สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ เอ่อ นุกกำลังจะออกมาให้อาหารเด็กๆนะคะ ทีนี้ดูมีน้องหน้าบ้านเขากลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ เอาน้องแมวตัวเองมาด้วยนะคะ แมวของน้องอ่ะชื่อแซลมอนนะคะ เขาเป็นเปอร์เซียนะคะ เขาบอกว่าเขาได้มาจากเพื่อนเขานะคะ เอ่อ แม่ แม่เฟื่องกินอาหารได้ดีมากเลยนะคะ แล้วเขาก็เนี่ยกินเยอะพอสมควรนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ซึมไม่อะไรนะคะ ก็ปกติดีแต่เขาอ่ะ เขาสามารถเขี่ยคอล่าออกได้เลยนะคะ เขี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ เด็กๆก็ กินอาหารปกตินะคะ เห็นไหมคะ ส้มน้อยก็กินได้กับเพื่อนนะคะ วันนี้นุกว่าจะ ไปหาเสื้อมาให้แม่เฟื่องใส่นะคะ เป็นเสื้อใส่เป็นเสื้อดีกว่า ตรงคอล่าแล้วเขาเอาเท้าสอดเข้าไปเขี่ยออก ถ้านุกจะ นุกเขาจะรูดเข้าไปแน่นก็กลัวมันจะรัดคอเขา เขาจะหายใจไม่สะดวกนะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้องเหนื่อยไปหาเสื้ออีกแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่ได้พักอะไรเลยนะคะ มีแต่ได้นอนเมื่อคืนนี้ เด็กๆก็ได้กินปกตินะคะ ถึงว่าน้องจะมีกินแต่น้องก็หลายตัวนะคะ น้องหลายตัวทั้งทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน แล้วก็ครอบครัวของดำอีก ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเมตตาอาหารให้น้องก็ยินดีนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้กินแค่สี่ตัวนี้นะคะ หน้าบ้านหลังบ้านน้องก็รอกินเช่นกันค่ะ กินอิ่มแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็นอนพักผ่อน ถึงพวกหนูจะไม่ได้มีบ้านอยู่ พวกหนูก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีเมตตา หลายๆท่านนะคะ หลายๆท่าน หลายๆช่องทางที่ท่านเมตตามา ซึ่ง ซึ่งเรื่องอาหารนี่นุกก็คือน้องคงขาดไม่ได้นะคะ ยังไงนุกก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ ให้น้องได้มีอาหารกินนะคะ ก็สมมุติว่าในอนาคตถ้านุกจะต้องหนีจากที่นี่นะคะ คือ ถ้าเอาไปได้ไม่หมดนุกก็จะยกกรงของ กรงเนี้ยค่ะ ยกครอบครัวของเจ้าดำไปด้วยเลยนะคะ อันนี้อนาคตนะคะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่นุกก็คิดไว้อย่าง อย่างนั้นนะคะ คิดไว้อย่างนั้น และในอนาคตถ้าบ้านที่นุกคิดว่าจะไปอยู่ใหม่ ถ้าเขาไม่ ไม่ซีเรียสเรื่องเลี้ยงสัตว์ นุก นุกก็คิดว่านุกอยากจะมีกรง เยอะๆ แล้วก็เอาน้องไป เอาน้องไปได้อย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือภาระของนุกทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่า เรื่องดูดูเจ้าขาวเทาชอบทำหน้าให้เราเอ็นดูแบบนี้นะคะ น่ะ ขาวเทาเอ้ย ยังไม่มีชื่อนะคะ ตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะคะ แม่เขาชื่อเฟื่องฟ้า แต่ลูกเขาสี่ชีวิตนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะคะ แต่วันนี้นุกเหนื่อยนุกเหนื่อยอยู่ค่ะปวดขามากแล้วก็ ผ้ายังไม่ได้ซักเลยค่ะ ผ้าจะกองโตเหมือนกันพรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วนะคะเรื่องส่วนตัวตัวเองไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ นี่เจ้าดำอะไรติดตาก็ไม่รู้เจ้าดำก็กินเก่งนะคะกินเก่ง น้องก็พากันกินเก่งแล้วก็พากัน ขับถ่ายเก่งก็ ทรายแมวก็ก็จำเป็นนะคะทรายแมวก็จำเป็น นุกต้องขออนุญาตอ ขอความเมตตาจาก เอฟ ซี นะคะเพราะว่า นุกไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะนุก ทำเพื่อว่า ให้เด็กๆเนี่ยหน้าบ้านเขาก็กินนะคะเขาก็ต้องกินให้ นุกพยายามทำแบบ ที่ที่เขาอยู่ให้สะอาดสะอ้านนะคะเจ้าของบ้านเขาจะได้ไม่ซีเรียสนะคะจะได้ไม่ว่าเรานะคะกระบะทรายอะไรก็ต้องเก็บ กินน้ำกัน กินน้ำกัน เจ้าขาวเทานี่เขาซนอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ใช่ซนแล้วค่ะตามวัยของเขาซึ่ง ซึ่งเขาแข็งแรงนะคะแข็งแรง อนาคตเด็กๆจะได้ไป น่าจะได้ทำวัคซีนแล้วก็ แม่เขานะคะแม่แม่เขาหายดีแม่เขาก็ควรจะได้ทำวัคซีนด้วยนะคะ คือถ้าหนูนุกจับตัวไหนได้นุกจะขอความเมตตาเอาน้องไปทำหมันเลยนะคะ พวกตัวโตหน้าบ้านก็เหมือนกันนะคะถ้านุกจับได้นุกจะขอความเมตตาให้น้องได้ทำหมัน คือถึงนุกจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเราก็ยังได้ทำหมันไว้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะคือคำที่นุกพูดเนี่ยมันเป็นอนาคตนะคะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงว่าอนาคตเราไม่รู้แล้วค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วนุกจะได้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนเขาก็มานั่งเฝ้านะคะ เพื่อนของแม่เฟื่องฟ้านะคะแม่เฟื่องก็มานั่งเฝ้านี่ที่อยู่เขาจะประมาณนี้นะคะนุกก็จะ พยายามทำให้สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นวันหยุดนี่นุกจะมีเวลานะคะปัดกวาดเก็บ ไม่ให้มีอะไรสกปรกเกะกะนะคะ อืม นั่งนั่งเฝ้ากัน แต่เรื่องอาหารเขาก็กินได้เยอะค่ะแม่เฟื่องเขาแข็งแรงนะคะแต่แปลกใจว่าทำไมถึงเอาคอล่าออกจากคอได้นะคะเพราะว่านกก็ลูดเข้าไปแบบ ไม่ได้แน่นมากไม่ได้หลวมมากนะคะเขาสามารถ เอาเท้าเขาสอดเข้าไปขาหน้าเขาแล้วก็เขาก็เอาออกมาเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ